ถ้าให้พูดถึงการทำงานของส้มกับฟันขาวสวยนั่นเหรอ โอ้โห ต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกันแบบแยกไม่ออกเลยละค่ะ เพราะว่าเวลาที่ส้มเข้าแต่ละฉากนะคะ ส้มก็ต้องใช้สมาธิกับบท ก็เลยไม่อยากให้อะไรที่กังวลใจเนี่ยมารบกวนค่ะ และสิ่งหนึ่งที่ทำให้ส้มมั่นใจเลยนะคะ ก็คือการที่มีหน้าพร้อมผมเป๊ะ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการที่มีฟันขาวสวยนะคะ และลมหายใจก็ต้องหอมสดชื่นด้วยค่ะ คือส้มเคยมีเพื่อนที่เป็นนักแสดงคนหนึ่งนะคะ เขามีปัญหาเกี่ยวกับสีของฟันค่ะ และตอนแรกเขาก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เล็กมากๆ จนวันหนึ่งค่ะเราไปแคสติ้งงานด้วยกัน ผลปรากฏออกมาก็คือเขาไม่ได้งานค่ะ เพราะว่าผู้กำกับบอกว่าเขาเนี่ยมีฟันที่เหลืองคล้ำ จนทำให้เขาขาดความมั่นใจนะคะ แล้วยิ่งโอ้โหเวลาที่ไปเข้าฉากแบบกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็ยิ่งขาดความมั่นใจมากขึ้นจนส่งผลต่อการแสดงนะคะ และสุดท้ายนะคะ อาชีพในวงการบันเทิงของเขาก็จบลงค่ะ
เมื่อเปิดหน้าจอทีวีมาปุ๊บ หลายคนก็หวังว่าจะได้เจอเจอกับสาวสวยหนุ่มหล่อจริงไหมล่ะคะ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้ดารานักแสดงหลายๆคนต้องหันมาดูแลใส่ใจตัวเองเป็นพิเศษ หลายๆคนจึงเลือกการดูแลฟันให้ขาวสวยด้วยการฟอกสีฟันค่ะ
การฟอกสีฟันก็คือการเปลี่ยนฟันที่มีสีเหลืองหรือคล้ำให้ขาวขึ้นโดยใช้สารฟอกสีฟันนะครับซึ่งสารฟอกสีฟันตัวนี้จะแทรกซึมผ่านชั้นผิวเคลือบฟันลงไปสู่ชั้นเนื้อฟันซึ่งจะมีเม็ดสีอยู่เม็ดสีเหลืองพวกนี้ก็จะค่อยๆจางลงแล้วก็ทำให้ฟันขาวขึ้นในที่สุดซึ่งสารฟอกสีฟันในทางทันตกรรมเนี่ยก็แบ่งเป็นสองอย่างก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และคาร์บาไมด์เปอร์ออกไซด์วิธีการฟอกสีฟัน ก็แบ่งง่ายๆเป็นสองวิธีก็คือวิธีแรกการฟอกสีฟันโดยทันตแพทย์หรือเรียกว่า in-office bleaching โดยวิธีนี้เนี่ยทันตแพทย์ก็จะทำการทาสารฟอกสีฟันลงไปบนฟันคนไข้นะครับโดยที่ก่อนที่จะทาเนี่ยทันตแพทย์จะทำการป้องกันเหงือกของคนไข้ไว้เป็นอย่างดีเพราะว่าสารพวกนี้เนี่ย อาจจะไปทำอันตรายต่อเหงือกของคนไข้ได้โดยสารฟอกสีฟันพวกนี้เนี่ยก็จะทำการกระตุ้นโดยใช้แสงหรือแสงเลเซอร์เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาการฟอกสีฟันซึ่งระหว่างการฟอกเนี่ยคนไข้อาจจะรู้สึกเสียวฟันหรือว่ามีอาการปวดได้บ้างนะครับแต่อาการพวกนี้ก็จะหายได้เองภายในวันสองวันนะครับแล้วก็ฟันของคนไข้ก็จะขาวขึ้นมา อย่างรวดเร็ว วิธีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะได้ฟันที่ขาวและรวดเร็วขึ้น แต่ทันตแพทย์ก็จะแนะนำให้คนไข้นำถาดพิมพ์เฉพาะบุคคลเนี่ยกลับไปฟอกสีฟันที่บ้านเพิ่ม เพื่อคงสภาพฟันให้ขาว แล้วก็ไม่กลับมาคล้ำ ได้อีก วิธีการที่สองก็คือการฟอกสีฟันด้วยตนเองที่บ้าน วิธีนี้เนี่ยคนไข้จะต้องมาพบทันตแพทย์ โดยทันตแพทย์จะเป็นผู้ทำการทำถาดฟอกสีฟันเฉพาะบุคคลให้กับคนไข้ ทันตแพทย์ก็จะจ่ายน้ำยาฟอกสีฟันร่วมด้วย คนไข้จะต้องทำการฟอกสีฟันเอง โดยใช้ถาดฟอกสีฟันร่วมกับน้ำยาฟอกสีฟันนะครับ ใส่ ในช่องปากเป็นเวลาประมาณ สองถึงหก ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของน้ำยาฟอกสีฟัน วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ประหยัดราคาถูกให้ผลที่ค่อนข้างจะแน่นอน แล้วก็ผลข้างเคียงค่อนข้างน้อย โดยทันตแพทย์จะทำการเช็คผลหลังจากที่คนไข้นำไปฟอกสีฟันแล้วเป็นระยะนะครับ ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ หนึ่ง เดือนหรือ สอง เดือน ว่าความขาวมีมากขึ้นขนาดไหนคนไข้พอใจหรือยัง ซึ่งวิธีนี้เนี่ยข้อเสียของมันก็คือใช้เวลาค่อนข้างนานและใช้ต้องใช้ความร่วมมือของคนไข้ วิธีนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัย ประหยัด และให้ผลในการฟอกสีฟันดีกว่าแบบ in office bleaching
แล้วน้ำยาฟอกสีฟันที่วางขายตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อล่ะคะ สามารถใช้ได้จริงไหมและประหยัดกว่าหรือเปล่า และที่สำคัญปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนค่ะ
สารฟอกสีฟันที่มีจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดโดยทั่วไปก็อาจจะมีทั้งเป็นแบบแผ่นหรือว่าเป็นแบบแท่งคล้ายๆกับลิปสติก ซึ่งสารพวกนี้เนี่ยจะมีราคาถูกกว่าสารที่ทันตแพทย์ใช้ในการฟอกสีฟัน ซึ่งผลในการรักษาของสารพวกนี้เนี่ยก็จะสู้การฟอกสีฟันโดยทันตแพทย์ไม่ได้ เพราะว่าโอกาสที่สารพวกนี้เนี่ยจะสัมผัสกับฟันเนี่ยก็จะมีน้อยกว่าการที่ฟอกสีฟันโดยทันตแพทย์ หรือการใช้ถาด ฟอกสีฟันร่วมกับน้ำยาเฉพาะบุคคล ก่อนที่จะตัดสินใจทำการฟอกสีฟันคนไข้ควรที่จะปรึกษา ทันตแพทย์หรือว่าศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการฟอกสีฟันให้ดีก่อนนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วหลังจากทำการฟอกสีฟันหรือระหว่างทำการฟอกสีฟันเนี่ยคนไข้มักจะมีอาการเสียวฟันเกิดขึ้น ซึ่งอาการพวกนี้เนี่ยก็จะหายไปได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง วัน และข้อควรระวังในช่วงทำการฟอกสีฟัน หรือหลังทำการฟอกสีฟันเนี่ยคนไข้ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่ติดสีหรือมีสีจัด อย่างเช่นพวกชากาแฟหรือไวน์แดงนะครับ เพื่อให้ผลของการฟอกสีฟันที่เราทำไปเนี่ย มีความคงทนแล้วก็อยู่ได้นานกับคนไข้ยิ่งขึ้น
การฟอกสีฟันแต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นอยากมีฟันที่ขาวสวยแบบปลอดภัย คุณผู้ชมก็ต้องให้ทันตแพทย์เป็นผู้แนะนำนะคะ
พอเรามีฟันขาวเราก็กล้าที่จะโชว์ยิ้มสวยแบบนี้ค่ะ และยิ้มสวยๆนี่แหละค่ะที่ทำให้ส้มมั่นใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนออกงานสังคม โดยเฉพาะเวลาที่เข้าฉากนี่นะคะ ยิ่งใกล้แค่ไหนส้มก็ไม่หวั่นค่ะ และที่ส้มมั่นใจได้ขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าส้มดูแลตัวเองเสมอนะคะ และที่ดูแลตัวเองเป็นพิเศษก็เพราะว่าแฟนๆละครนี่แหละค่ะ มาเปลี่ยนยิ้มให้สวยงาม เปลี่ยนบุคลิกให้สดใสแบบส้มนะคะ
การสูบบุหรี่ส่งผลเสียต่อสุขภาพช่องปากและฟันของเราหลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือค่ะทำให้เกิดกลิ่นปากที่รุนแรงมากๆนะคะ อย่างที่สองก็คือคราบและหินปูนบนผิวฟันเนี่ยจะมีความเหนียว แข็งแล้วก็สีเข้มกว่าปกติทำให้ยากในการขัดและกำจัดออกค่ะ และอย่างที่สามนะคะก็คือการสูบบุหรี่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคเหงือกอักเสบและปริทันอักเสบอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นผู้ที่สูบบุหรี่จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเหงือกอักเสบและโรคปริทันอักเสบมากกว่าคนที่ไม่สูบถึง หก เท่าค่ะ และสุดท้ายนะคะ ควันบุหรี่มีสารก่อมะเร็ง เพราะฉะนั้นคนที่สูบบุหรี่จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งในช่องปากมากกว่าคนที่ไม่สูบถึง ห้า เท่า และยิ่งถ้าเกิดว่าคนที่สูบบุหรี่นั้นบริโภคแอลกอฮอล์ร่วมด้วยแล้วล่ะก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งในช่องปากถึง สิบห้า เท่าค่ะ